สวัสดีค่ะ วันนี้เรา มาดูสุนัขเลี้ยงวัวควายแล้วก็ ม้ากันนะคะ จริงๆมันคือสุนัขตำรวจเนาะเราก็เอามาเลี้ยงวัวควายได้ ลองดูตัว <laughs> หมาตัวใหญ่กว่าวัวควายอีกอะ ปล่อยเดินเล่นกันดีกว่า เอ๊ะ อ้าว มาแล้ว โอ้โหโหมาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ เลี้ยงวัวควายสุนัขเลี้ยงวัวควาย <laughs> ชอบไหมชอบไหม ฮ่าสุนัขเลี้ยงวัวควาย อะไรคะ ไปแล้วเนิน <laughs> ไหนเรียกนี้เรียกหมายังไงเรียกหมา เร็วดิไล่ต้อนมาไล่ต้อนมา แล้ว เยอรมันเชฟเพิร์ด แล้ว กลับไปแล้วไปก่อนนะจ๊ะหมาหล่อไปแล้วจ้าบ๊ายบาย